สวัสดีครับวันนี้นะครับก็ออกมาสำรวจประชากรที่ตกหล่นในเรื่องของการศึกษานะฮะเด็กน้อย สวัสดีครับเอ่อใช่ใช่นี่ปะ
อ่าชื่ออ่าชื่อ
ที่ว่า
พระ
อะไรนะ
พัชรพลกิโลเกียว
ใช่ใช่วัชรพล
ใช่
อ๋อเป็นแม่ใช่ไหมครับ
เป็นยาย
เป็นยายค่ะ
เป็นยายอ๋อน้องยังอยู่น้องยังได้รับการศึกษายังครับ
น้องเป็นเด็กพิเศษ
อ๋อเด็กพิเศษ
สื่อสารไม่ไม่รู้เรื่อง
อ๋อศึกษาไม่รู้เรื่องเลย
ใช่ตอนเนี้ยเจ็ดขวบแล้ว
ครับใช่ใช่อายุประมาณนี้
อืม
ปีปีเนี้ยครบเจ็ดขวบ
ใช่ เจ็ดเจ็ดแล้วเจ็ดแล้วเจ็ดไปเมื่อเดือนกันยาที่ผ่านมา
เอ่อตอนนี้น้องได้ไปรักษาหรือยังหรือได้ได้ได้รับการเรียนการศึกษาไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เลย
เพราะว่า อ่า น้องน้องจะอยู่ในโหมดที่แบบว่าไม่ไม่เอาใครเลย
อ๋อไม่เอาใครเลย
ไม่เอาใครเลยไม่ ไม่ชอบคนเยอะ
ครับ
เหมือนกลัวแกจะเป็นอย่างนี้ยตั้งแต่เด็กๆแล้ว จะมีความกลัวผู้ชายอ่ะ
อ๋อ อ๋อเป็นผู้หญิงใช่ไหมฮะ
เป็นเด็กผู้ชาย
อ๋อ
แต่ว่าเอ่อเหมือนตอนเล็กๆอ่ะเอ่อน่าจะมีอะไรฝังใจอยู่แหละ เพราะฉะนั้นเขาจะมีความที่กลัวผู้ชายมาก จะ
อ๋อ
ผู้ชายจะเข้าใกล้ไม่ได้
อ๋อแต่คุยสื่อสารไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหม
เพราะ ไม่ เอ่อเหมือนเหมือนจะเข้าใจที่เราพูด
พิการ
แต่จะตอบตอบความรู้สึกไม่ได้
ไม่ได้ อ๋อ
ขับถ่ายก็ไม่เป็นที่เป็นทางไม่บอก
อ๋อ
แต่เขาก็รู้เรื่องแล้วเขาพูดภาษาอังกฤษอะไรได้นะเขา
ใช่แต่ภาษาอังกฤษ
หรอพูด
แบบพูด
คือจะตามมาส่ง
ภาษาอังกฤษได้ด้วย
โทรศัพท์เออพูด
เขียนได้
ตาม
เขียน
เขียนได้
โทรศัพท์
ได้ด้วยนะ
ด้วย
เขียนได้เขียน
ใช่
เฮ้ย
ได้อ่านได้ตามโลโก้ต่างๆ อ่านได้ พูดได้
แบบเหมือนเขา
อ๋อ
แต่ประโยคเรียงประโยคไม่
ดูโทรศัพท์อะไร
อ
ถูก
ค่ะ
ืม
เขาจะเขียนตาม
น่าจะส่งเอ่อการเรียนในเรื่องของ
เคยเคยไปไปสอบถามเกี่ยวกับเด็กพิเศษแล้วค่าใช้จ่ายสูงมาก
เด็กพิเศษอ่ะ อ๋อค่าใช้จ่ายสูง
และอย่างมันต้องมีรถที่บ้านนะมีแค่มอไซค์เก่าๆคันเดียวซึ่งไม่สะดวก
อ๋อ
มันสะดวกไปรับไปส่ง
ใช่
ครับครับ
แล้วก็ค่าเรียนแพงมาก
โอ้จริงๆมันเรียนฟรีนะพวกการศึกษา
ไม่ฟรีค่ะ ถ้าไปตามระบบของรัฐส่งไปอะถึงจะฟรีแต่ถ้าเราเอาไปเรียนเองอะแพงมาก
หรอ อ๋อใช่ใช่
อืม
จริงๆเป็นเอ่อผู้พิการเรียนฟรีไงเรียนจริงๆได้รับการศึกษาฟรีทุกอย่างฟรี
ของน้องไม่ได้ถึงขั้นเขาถ้าถ้าสมมติว่าไปนั่นจริง เอ่อเขาจะเหมือน สมองเขามีปัญหาบางส่วนเท่านั้น เออบางส่วนเท่านั้น
อืม
เพราะฉะนั้นไม่เหมือนหมอไม่ตีว่าเป็นพิการหรอกถ้าเอาจริงอะ
อืม
ใช่ไหมเพราะว่าเขาก็ยังเอ่อ
ครับ น่าจะเป็นเด็กพิเศษอ่ะคือความสามารถ
ใช่เขาอันเนี้ยเขาจะเก่งเรื่องวาดภาพอ่า
จะเหนือ น่ะ
อ่า พวกภาษาอังกฤษ
อ๋อ
สอบภาษาอังกฤษ ภาษารัสเซีย
เขาทำได้
ครับ
ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเขาก็จะเรียน
แต่ตอนนี้น้องอยู่ไหมครับ
อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายรูปกับน้องหน่อย
ได้ เพื่อจะไปหาใครเงี้ยเขาจะไม่ไป
อ่า
อ๋อถ้าถ้าเข้ามาหาน้องเองเลยใช่ไหม
ใช่ก็เหมือนเขาก็จะเล่นของเขาอยู่เงี้ย
เขาเล่นเขามีแบบ
อ๋อ
เออ แต่ถ้าให้เรา
มีโลกส่วนตัวของเขาอะค่ะ
เออถ้าให้เรียกไปหาใครเขาจะไม่ไป
อ๋อ
โดยเฉพาะถ้าแปลกหน้าเขายังไม่เข้าหาใหญ่เลย
ใช่
ครับ
เขาจะแบบตีมีโลกส่วน
อ๋อเนี่ยเหรออันเนี้ยนะน้องเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ตัวของเขา
สวัสดี
ใช่
ค่ะ
ครับหนูทำอะไรเอ่ยสวัสดีครับเดี๋ยวก็ดูปกตินะ
ถ้าถ้าทักภาษาอังกฤษอาจจะชอบ
ใช่เขา
ไง
ถ้าทักภาษาไทยจะไม่สนใจ
จะรู้
hello hello
พี่ก้าครับ
เข้าใจไหม
พี่ก้า
พี่ก้าครับมาครูมาหา
พูดภาษาอังกฤษเขาเลย
ไปโรงเรียนเปล่า
ใช่
อืม
อะไรอ่ะ
hello hello อ่าอ่าอ่าโอเคโอเคอ่ะ
อะไรเห็นกระดาษ ไม่ได้ไม่ได้
ให้ให้ให้
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวครูให้อ่ะนี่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 อ่ะ
หนีแล้ว
หนีแล้วไม่
ไปไหนอ่ะ
อันนั้นจะเป็น safe zone เขาเวลาถ้า
เอาละ
อ๋อ safe zone
เขาไม่ถูกใจอะไรเงี้ย
เออ
เขาก็จะหนี
เนี่ยไปไหนแล้ว
เขาไม่เอาแล้วเขาไม่เอาละ
เข้าห้อง
อ่ะครูให้มาให้ฟรีเลยให้ฟรีครับ
โอ้
โอ้น่ารักน่ารัก
จ้ะคือรู้สึกไม่ปลอดภัย พอเขารู้สึกไม่ปลอดภัยเขาจะหนีเข้าห้อง
อ๋อ ไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัว
เนี่ย safe zone เขา
ใช่ ใช่
อ๋อ
ก็เลยไม่สามารถที่จะเอาไปโรงเรียนได้ แล้วก็เห็นไหมเขาจะสื่อสารไม่ไม่ไม่ค่อยเข้าใจ
อ๋อเอ้ยแต่น้องแบบเหมือนรู้เรื่องเนาะ
ใช่เขาเหมือนรู้เรื่องค่ะครูแต่จริงๆใช่
รู้เป็นบางอย่างแต่ว่าเขาตอบตอบความรู้สึกไม่ได้แต่ถ้าถามเป็นภา
อ๋อครับ